เอาละครับแฟนๆมวยนะฮะกลับมาแล้วครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับตอนนี้อย่าเสียเวลาเลยครับเรามาเปิดกันที่คู่ที่ 4 เลยครับในพิกัด 58 กิโลกรัมนะครับผมคนเหล็กรุ่งเก่าจากพระนครศรีอยุธยาครับผมวันนี้เขาจะต้องมาเจอกับจอมอึดจากเมียนมานั่นเองบอกได้เลยว่าไฟต์นี้สำหรับชาวเมียนมาเป็นไฟต์ที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่านักชกเราจากพระนครศรีอยุธยานะฮะเขาพกหมัดที่หนักมากๆเพื่อมาดับคู่ต่อสู้ครับจะทำได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับ And now it's time for the fourth fight of tonight, Thailand versus Myanmar. Let's all welcome Jai Lao Ngan from Myanmar. และตอนนี้ครับขอต้อนรับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยจากประเทศไทย ไฟนี้โหดแน่ๆนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะเพราะนักชกชาวไทยของเราอายุ 6 ขวบเท่านั้นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมาด้วยมาเป็นเพื่อนนะฮะเอาละฮะ Introducing first from the blue corner at 20 years of age with a fight record of 28 fights, 19 wins and 9 losses คนนี้นะครับสไตล์ของเขาคือบู๊สู้ดุดันเตะต่อยรุนแรงจังหวะฝีมือดี from Myanmar ใจ ลาวเงินและสำหรับนักชกในมุมแดงของเราอายุ 31 ปีแล้วนะครับชกมาแล้ว 73 ครั้งชนะมา 43 แพ้มา 30 ครั้งนะครับคนนี้ประสบการณ์สูงฉายาคนเหล็กหมัดหินโอ้โหผ่านสังเวียนมาแล้วมากมายนะครับผมจากพระนครศรีอยุธยาประเทศไทยยอดวิทยาเสถียรมวยไทยและสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับได้แก่คุณสิทธิชัยอินเอียด
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาโชคดี
กลับมาชมมวยกันต่อนะครับคู่นี้คู่ที่ 4 พิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัมยอดวิทยาเสถียรมวยไทยพบกับจายหลาวเงินจากเมียนมาครับ
ตัวแทนจากกรุงเก่าครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ชื่อจริงว่าวิทยาอนุภาพครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับนี่เป็นพ่อแท้ๆของน้องกำปั้นล้านวิวนะครับวัย31แล้วครับ165 73ครับชัยชนะ43ฟิตซ้อมอยู่ที่เสถียรมวยไทยยิมรามคำแหง88ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับจายเหลาเงินครับ อายุ 20 ปีสูง 165 เซนติเมตร 28 ครั้งชนะ 19 แพ้ 9 ครั้งครับ เดือดแน่นอน
วันนี้ทำหน้าที่เป็น นักสู้บนสังเวียนเลือดครับ มาทุกครั้งนี่ก็ควงลูกชายกำปั้นล้านวิวมาด้วยครับ ส่วนคุณแม่ของกำปั้นนั้นอยู่ด้านล่างครับ อ้าวครับดูครับลีลาของยอดวิทยาโอ้ย อ้าวครับดูดีๆครับคู่นี้ เมียนมากับพระนครศรีอยุธยา สู้กันในศาสตร์ของมวย3ยกครับคุณมารุตครับ
ยอดวิทยานี่ขาโหดอยู่เลยนะครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนหนึ่งวันนี้เจอกับจายเหลาเงินครับจากเมียนมาครับ
แล้วเอาเป่ามือดีขึ้นไปเลยครับคู่นี้ถึงจะถูกคู่ครับเป่าตุกสิทธิชัยอินเดียครับ จอมพุ่งจอมเซฟ เป็นจุดขายของช่อง8ครับกรรมการรายนี้สิทธิชัยอินเอียดเอาครับดูดีๆครับคู่นี้มีนับมีสลบมีแตกมีหามลงหรือเปล่าคุณมารุตครับ
แหมดูครับแข้งนี้เฉวียนชวัดเฉวียนไปมาครับทางด้านของจายเหลาเงิน โอ้โหดูครับ
แม่ ลูกบิดลูกกระชากครับ เอาครับ
แหม่เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยหางคิ้วครับ
โอ้โห
ไปโดนอะไรครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ คุณหมอคณิตได้ทำงานอีกแล้วครับแหมโชคดีครับนิดเดียวครับ ยังโชคดีครับไม่ทราบว่าโดนอะไรครับ
มีตำหนิไปซะแล้วนะครับจายเหลาเงินครับ ทำหน้าที่กันต่อครับจิ้มลำตัวโอ้โหต่อยแรงครับ
แต่ว่าเนื้อตัวของเจ้าเหลาเงินนี่ปึกจริงๆครับ วัยเพียง20 ปีครับเอาครับพอกินข้าวเลือด มาเลยครับตอนนี้ รวบรวมความระอุแล้วครับคุณมารุตครับ
หมัดฮุกซ้ายครับเข้าบริเวณศีรษะครับจายเหลาเงินจะเอาคืนทันที
ห่างกัน10 ปีครับคู่นี้ น้ำหนักตัวเท่ากัน58 กิโลกรัม
แม่ตอนนี้เอาคืนนะครับใจเหลาเงิน โอ้ยเจอหมัดขวาเข้าไปครับมีวูบครับมีวูบ
สับศอกครับ สับศอกมุดแล้วสับศอกครับ ยอดวิทยานิ่งๆอยู่แล้วครับ อ้าวแล้วครับบาดแผลนี่ยังโอ้ย จะเล่นเข่าลอยครับโอ้โหตีเข่าสองชั้นครับ ครับดูดีๆนะครับคู่นี้จบแบบไหนครับ โอ้ ยฮุกซ้ายครับ นี่ครับจังหวะแม่นจังหวะ2ดึงแล้วโป้งเดียวครับ6แล้วนะครับ7 8 9 10เลยครับโอ้ ดุจริงๆครับมา <laughs> โอ้โหนี่ครับกำปั้นขึ้นไปแล้วครับยินดีกับคุณพ่อครับ แต่ว่าคุณพ่อขอทำหน้าที่เป็นสปอร์ตแมนก่อนครับบนเวที
โอ้โหนี่ตาบวมเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับภาพช้าครับ บริเวณเบ้าตานี่บวมเป่งเลยครับตาซ้ายของจายเหลาเงินครับ
เอาครับดูลีลาการเบ่งกล้ามก่อนครับดูจังหวะจุดขายของน้องกำปั้นครับเบ่งกล้ามครับต้องเบ่งกล้ามแล้วน้อง
โชว์เลยครับ
ส่งเสียงร้องครับ รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ไปดูภาพช้ากันก่อนครับโดนอะไรครับจายเหลาเงินนี่โดนกำปั้นขวาของจายเหลาเงินไปก่อนนะครับยอดวิทยา โอ้ย
ฮุกซ้ายเต็มเบ้าตาเลยครับดูครับ นี่ครับถ้าจบลงไปกุมหน้าเลยครับนี่ครับครอสซ้ายดึงสั้นๆกระตุกหัวไหล่แคบๆครับป๊อกเดียวครับ โอ้โหนับถึง10เลยครับดูครับ ดูมุมนี้นะครับจะเห็นชัดเจนครับ ซ้ายคลอสมาจากด้านล่างครับ กระตุกปั้งเข้าไปครับโอ้โหเต็มเบ้าตาจริงๆครับ ดูครับโอ้ ถึงว่าตาบวมเป่งเลยครับ ร่วมลงไปเอามือปิดหน้าครับครับไปดูลีลาของคุณพ่อกับคุณลูกครับ1 2 3ครับ <laughs> ไม่ได้สามัคคีกันเลยครับ พบกันอาจารย์นนท์ครับ
โอ้โห ดึงซ้ายไปแล้วก็กดซ้ายเข้าไปแบบเต็มๆเบ้าตาแบบนั้นใครจะไปรอดล่ะครับ And your winner by way of knockout, Red Corner! โอ้โห มันสุดๆเลยนะครับผม น่ารักมากๆครับ ตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมากับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ